คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกห้าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้น้ำเชียก็ได้รับไลน์จากพระอาจารย์ต้นหรือว่าปู่สี่หาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขประมูลห้าแสนบนค่ะ งวดว่างหันนี่ได้แปดกับสี่ อ่าสี่ไปหลักร้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับสายวิ่ง บ่ควรพลาดเด้อค่ะ อ่าปู่เพิ่นก็บอกน้ำเชียอยู่ว่า แต่งแต่ได้มานำผู้ใหญ่ใจดีนี่ อ่าเลข ประมูล ของปู่นี่ หลักร้อยนี่ หน่อยอยู่ค่ะท่านผู้ชมมันสิไปหลักร้อยค่ะมีแต่ไปหน่วยกับสิบเด้อค่ะท่านผู้ชมก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขประมูลห้าแสนของพระอาจารย์ต้นน้ำเชียก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียเด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังปู่กันเลยเด้อค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
ฮัลโหลเจริญพร
<laughs> ปู่
น้ำเชี่ยวบ่
ค่ะ
เออเออเออเจริญพร
อันมันเศร้าตกไปค่ะปู่
กะฝนกะตกเบาๆอ่ากะเศร้าและล่ะตกเบาๆแล้ว
ค่ะ ค่ะได้ได้ยินเสียงน้ำเชี่ยบ่ค่ะปู่
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้วเมื่อกี้ตกตกแห้ง
ค่ะ ว่าหัน ค่ะว่าหันตกแห้งเนาะปู่เนาะ
เออเออก็ธรรมดา
ค่ะ
ห่อนมาสองมือแล้ว
ค่ะ ฮ้อนมาสองมื้อแล้ว
<laughs> เออ เอออากาศเอา
ค่ะ
รักษาสุขภาพกันเนี่ยล่ะ
ค่ะอยู่ดีมีแห้งบ่ค่ะปู่
เออเออแข็งแรงดีอยู่ดอก
ค่ะ
ทางเพิ่นก็เฮ็ดได้เฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่
ค่ะ
เบา
ใกล้สิได้เมียไปนั่งเฝ้าปู่แล้วล่ะปู่
เออ
<laughs> เฮียนบ่ทันได้แล้วแม่ปู่สร้าง เฮ็ดช้าค่ะปู่ <laughs>
เออเอาเอาแสวงโชคลาภเอาถูกหวยถูกหวยก็เฮ็ดแล้วดอก
ค่ะ ค่ะปู่ ค่ะ
<laughs> เออ
อัน
ธรรมดา
ค่ะมื้อนี้อ่าปู่ส่งเลขประมูลห้าแสนมาให้งวดว่างหันไปหลักร้อยเนาะปู่เนาะ
เออเออก็เดินดีเนาะเป็นเลขวิ่งรูดเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะปู่
เออสายรูดสายวิ่งเนาะเออ เวลาที่รอคอยเลขซองสำหรับอ่าผู้ติดตามแนวทาง
ค่ะ
เลขซองประมูลห้าแสนบนบนอย่างเดียวเนาะมาแล้วมาเลขซองประมูลบนอ่าผู้ใหญ่ใจดีอ่าเพิ่นก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลขเพิ่นก็เข้าต่อเนื่องเนาะน้ำเที่ยเนาะก็บ่ทันได้หลุด
แม่นอยู่ค่ะปู่
เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาเด้อเป็นแนวทาง
ค่ะ
เฮามักเฮาก็หาเลขมาประกบเอามาจับคู่เอา
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นงวดนี้เพิ่นบ่ได้เจาะมาให้แล้วเพิ่นบ่ได้เน้นมาให้เด้น้ำเชีย
ค่ะปู่
เพิ่นให้มาสองตัวมาหนึ่งตัวเพิ่นว่าสองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอน
ค่ะ
น่าน่าจะล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าจั่งซี้เด้
โอ้
น่าจะล้านเออก็เป็นแนวทางของเพิ่นเนาะเฮาก็พิจารณาเอาเพราะว่า
<laughs> ค่ะ
อ่าเลขก็เป็นแนวทางให้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
ผู้ที่รอคอยในเลขซองอ่าประมูลห้าแสนนี้โอ้คนติดตามหลายเด้ที่ทางทางสาย เอฟ ซี ที่ถ่ายออกไปทุกช่องแล้วก็อ่าเซียนในเมืองไทยเนาะเพิ่นก็
ค่ะปู่
ถามว่าเซียนในเมืองไทยนี่มีเป็นล้านกว่าคนบ่นี่เป็นล้านสองล้าน
<laughs> แม่นอยู่ค่ะปู่
น้ำเสีย แต่ว่าก็อัศจรรย์อยู่เด้เลขเลขร้อยตัวเนาะเพิ่นก็จับยกมาให้
ค่ะ แม่นอยู่เดะปู่
อ่าบางคนก็นำไปพบใส่อยากได้สองตัวสามตัวในสูตรของตัวเองเนาะ
ค่ะ
ในสูตรของตัวเองเฮาก็นำไปประกบใส่อ่าเป็นแนวทางพิจารณาให้เฮามีแนวทางในสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
เอาก็เพิ่นก็ให้มาข้างบนสองห้าแสนงวดนี้ให้มาเลขแปด
แปด
เลขแปด
ค่ะปู่แปด
หนึ่งตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เลขสอง
อืม
อ่าแล้วก็เลขสองค่อนข้างที่จะมาล้านเปอร์เซ็นต์แต่เพิ่นบ่ได้เจาะมาให้เพิ่นว่าเพิ่นให้อ่าเลือกเอามาหนึ่งตัวแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
มาหนึ่งมาหนึ่งตัวแน่นอนสำหรับซองบนงวดนี้
ค่ะ
เพิ่นว่าช้าแน่เพิ่นเคลียร์เลขยังบ่ทันเพิ่นเคลียร์ทางเดินของเลขแล้วก็เลขยังบ่ทันเพิ่นว่าก็ช้า
ค่ะ
จักหน่อยอืมสำหรับซองประมูลห้าหมื่นก็อ่าซองประมูลล่างหกหมื่นก็เพิ่นก็เฮ็ดแล้วมาแล้วล่ะก็เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็เอาซองบนอ่าอีกสักหน่อยจะติดตามซองล่างกันเนาะ
ค่ะ
ซองเล็กซองล่างอาจารย์ก็มักนำอยู่เด้มักเลขสองกับเลขแปดอาจารย์มักนำอยู่
ค่ะ ปู่มักตัวใดคันปู่
อ่าเพราะ อาจารย์มักสองข้างบนอาจารย์มักสอง
เอ้อน้ำเชียบ่มักปู่
เออ
น้ำเชียมักแปด
เพราะว่า สองหายไปโดนแล้วเด้สองหายไปสองหายไปงวดหนึ่งแล้วสิกลับมาพร้อมพร้อมกับเลข
<laughs> ค่ะ อืม ปู่มักสอง
เลขบน เอ่อมักมักอยู่เลขสองนะในแนวทางเลขสองส่วนเลขแปดก็มักอยู่อาจารย์มักไปทางล่าง
ค่ะ โอ้
<laughs> เลขแปด
ปู่ไปมักข้างล่าง
สูตรล่างของอาจารย์หลายหลาย
ค่ะ
เอ่อก็เขาจังติดตามแนวทางแต่ละสูตรเนาะอันนี้เป็นเลขมูลของของอ่าอาจารย์นำมาฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี กับพิจารณาเอาเด้อเป็นเลขสองตัวสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นำไปติดเอาไว้นะครับไปประกบ
อัน ปู่ ปู่น้ำเชียอยากถามปู่ว่าคันปู่มักสองอันนี้เลขคำนวณปู่
จับคู่
อัน ปู่สิจับใส่ให้น้ำเชียจักหางแหน่ค่ะปู่
เลขอาจารย์อ่าชนที่เลขเก้าชนที่เลขเก้าสิบสูตรหลักสิบ
ค่ะ
เก้ามาหลักสิบอ่าขันจับไส้นี่ก็สิได้เด่นสุดๆเลยคือเก้าสอง
เก้าสอง
นะ เก้าสอง
ค่ะ
เม็ดเดียวเลยอ่าสำหรับจับใส่เลขประมูลนะ
อืม ค่ะ อันนี้เลขปู่เด้อค่ะ
จับใส่ประมูลอ่าคือเก้าสองชุดเดียวแต่ในสูตรอ่าของอาจารย์สูตรถล่มเจ้ามือก็จะมีเลขเด่นอยู่ที่อ่าเลขหนึ่งเลขสองเลขห้าเลขแปดเลขเก้า
ค่ะ หนึ่งสองห้าแปดเก้า
อ่า แปดเก้าแต่เก้าแปดเนี่ยไม่เด่นเพราะว่าถ้าจับใส่หลักสิบแล้วไม่เด่น
ค่ะ
ไม่เด่นถ้าจับเก้ามาใส่หลักสิบแล้วค่อนข้างที่จะจะออกยากในในอันนี้คือในสูตรของอาจารย์เองนะในสูตรของอาจารย์เองแต่สำหรับสูตรคนอื่นอาจถ้าถ้าเข้าแล้วก็อาจจะประกบง่ายแต่ถ้าแปดเอามาใส่กับเลขเก้าเป็นเก้าแปดนี่คงยากเพราะ
ค่ะปู่ อืม
เลขเก้าของอาจารย์เป็นหลักสิบจะมาคู่กับเลขหนึ่งเลขสองกับเลขห้าอืมหนึ่งสองห้านี่จะมาเลขหน่วยบนของอาจารย์ในสูตรของอาจารย์เองนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่อยู่ในสูตรของอาจารย์เองเพราะฉะนั้นแล้วอ่าถ้าจับใส่หนึ่งตัวมานี่เก้าแปดนี่ลองนิดเดียวเพราะฉะนั้นก็คงจะมองไปที่เก้าสองแหละสลากกินแบ่ง <laughs> รางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ปู่มักสอง
เออคงคงจะมุ่งไปที่เก้าสองแหละอาจารย์ก็จะหาสลากเอาไว้สักใบอยู่ชอบชอบอาจารย์ชอบมาก
ค่ะ ปู่มักสอง
ชอบตัวนี้มากเลยเลขเก้าสองสองเก้านี่
ค่ะ
เพราะว่าถูกใจตั้งแต่รับสายเนาะรับสายจากผู้ใหญ่ใจดีก็ตื่นเต้นว่าเลขเราก็หาตัวประกบคู่อยู่กลัวจะไม่ไม่ไม่โดนในสูตรของอาจารย์นะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันก็จะพอได้ฟังแล้วโอ้โหตัวเดียวเลย
อืม
เออตัวเดียวเลยอ่า
<laughs> โอ้ ตื่นเต้นอยู่เดะค่ะปู่
แต่ละก็บอก บอกความชอบใจให้ เอฟ ซี ฟังเนาะ
ค่ะปู่
อ่า
ค่ะ
อ่าชอบกับพิจารณาคันว่าชอบกับผ่านเด้อเป็นแค่แนวทางสำหรับแต่ละคนเนาะน้ำเชียเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะปู่
อาจารย์ก็ฝากในแนวทางของสูตรอันนี้เพิ่นบอลอคือวิ่งรูดแล้วก็ไผมีเลขดีสามารถอ่าจับคู่กับเลขของเพิ่นได้เนาะน้ำเชีย
แม่นค่ะปู่
แต่ว่าถ้าติดตามสูตรอาจารย์นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปแบบทำให้เสียแนวทางเดินเลขเนาะก็พิจารณาเอา
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ก็พิจารณาเอาเออครับอาจารย์ก็ขอให้ทุกคนรับโชคลาภเงินทองมีร่างกายแข็งแรงเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ร่ำรวยเบิดหนี้สินร่ำรวยโชคลาภเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีผู้สู่คนน้ำเชียเด้อ
ค่ะปู่
เนี่ยเอาละจังไปติดซ่องลังเข้าไปเนาะอ่าเด็กฟังบนเฮากาฝากไว้แนวทางแค่นี้ขอเจริญพรเด้อ
ค่ะ ค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรรวยรวยรวย
สาธุค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เลขประมูลห้าแสนบนเด้อค่ะแปดกับสองค่ะ ปู่เพิ่นมักสองปู่น้ำเชี่ยก็เลยขอปู่ให้จับให้จักหาง เพราะว่าเลขประมูลเพิ่น อ่าบ่จับงวดนี้ค่ะ งวดว่างหันเพิ่นจับแปดสี่มันบ่เข้าค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้แต่วิ่งมาแปดกับสองบนปู่มักสองเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยมักแปดค่ะ <laughs> ค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ปู่เพิ่นก็เลยจับให้มาหางเดียวปู่มักแฮงคือเก้าสองค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ